ข้าวไข่ข้นไทย ดังไกลถึงจีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เผือก สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ แอดมินได้ไปเห็นคลิปโพสต์ของนักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่ง ในเว็บไซต์เสี่ยวหงซู โดยนักท่องเที่ยวท่านนี้ตั้งใจไปรีวิวร้านอาหารไทย ในราคาประหยัดแถวจุฬาที่มีว่า ครัวจุฬา ห้าสิบ ซึ่งกำลังเป็นร้านที่โด่งดังเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ กับเมนูปูผัดผงกะหรี่ ข้าวไข่ข้นก้อนปูเน้นๆ ที่ทางร้านให้มาเยอะ และราคาก็เป็นมิตรกับนักศึกษาในย่านนี้เป็นอย่างมาก โดยหลังจากที่เธอไปถึงร้านแล้วนะครับ ชาวจีนท่านนี้ก็ต้องตกใจกับมวลนักศึกษามหาศาลที่มาเข้าแถวต่อคิวกันยาวเหยียด เธอเล่าต่อว่า ร้านนี้เป็นร้านที่สาวไทยแนะนำมา บอกว่ามีแต่คนในพื้นที่และเพื่อนบ้านเท่านั้นที่จะไปกิน ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่ได้คาดหมายกับรสชาติอะไรมาก เพราะก่อนหน้านี้หลายครั้ง ร้านที่ชาวจีนท่านนี้ไปกินตามรีวิวของคนอื่นๆ หรือจากร้านที่ได้รับรางวัลมิชลินเอง ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกปากเธอมากนัก เธอบรรยายสภาพของร้านให้ฟังว่า ร้านนี้อยู่ในซอยเล็กๆ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เด่นมาก แต่ที่สะดุดตาคือ คนต่อแถวยาวอยู่หน้าร้าน จากนั้นนะครับเธอก็พูดต่อว่าที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยว มีแต่นักเรียน และพนักงานออฟฟิศ นี่มันเป็นร้านของคนท้องถิ่นจริงๆ ดูอย่างเมนูสิ มีแต่ภาษาไทย ชาวจีนท่านนี้เลยใช้หลักการที่ว่าเมนูแนะนำน่าจะอยู่อันดับแรกๆ พอคิดได้แบบนั้นแล้ว เธอเลยจัดการชี้รูปภาพเพื่อทำการสั่งอาหารมื้อนี้ไปครับ โดยเมนูที่เธอสั่งมีทั้งหมดด้วยกันสองเมนู คือปูผัดผงกะหรี่ไข่ และปูไข่คน ซึ่งเธอได้บอกว่าปูผัดผงกะหรี่ไข่เป็นเมนูแนะนำ ใครมาต้องสั่งเมนูนี้ให้ได้ ไข่ดาวร้านนี้นุ่มมาก มีผงกะหรี่ด้วย และน้ำกะทิก็ให้รสหวานนิดหน่อย แถมเนื้อปูมันใหญ่สะใจจริงๆ ด้านเมนูปูไข่คน เธอได้อธิบายรสชาติว่า ถ้ากินเปล่าๆ ฉันว่ามันจืดเกินไป แต่ถ้ากินคู่กับน้ำซอสพริกและพริกน้ำปลา มันถึงจะอร่อยและแซ่บจริงๆ ซึ่งเธอได้ถ่ายรูปซอสพริกของโปรด แบรนด์ซอสพริกมาบิน ที่ทางร้านใช้มาแชร์ให้ทุกคนด้วยครับ เธอปิดท้ายเอาไว้ว่า บอกตามตรงจาก ฉันว่าจัดอันดับร้านอาหารมิชลินในประเทศไทย ต้องระวังจริงๆ ไม่ใช่ทุกร้านจะอร่อย และบางร้านก็ไม่อร่อยเท่าแผงขายอาหาร แต่ร้านนี้แนะนำเป็นอย่างยิ่ง โดยหลังจากที่เธอได้โพสต์นี้ไป ก็มีชาวจีนกว่า สี่ร้อย คน ให้ความสนใจและเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งแอดมินเผือกได้รวบรวม และแปลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวจีนท่านแรก ฉันนั่งแท็กซี่ไปที่ร้านนี้เป็นพิเศษ และเมนูไข่แกงผัดเนื้อปูก็โดดเด่นจริงๆ กะหล่ำปลีผัดหมูสับน้ำมันหอย ก็อร่อยมาก ราคาเพียง สามร้อย บาท สำหรับสองคนเท่านั้น ท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยอาหารอร่อยทุกอย่าง ซึ่งมีคนมาตอบความคิดเห็นว่า เมื่อก่อนตอนไปเมืองไทย ฉันจะเดินเข้าตรอกซอกซอย และไปกินข้าวในที่ที่มีคนเยอะ ส่วนตลาดกลางคืน ฉันแค่ดูร้านค้าที่มีคนในท้องถิ่นเยอะ ซึ่งก็ไม่มีร้านไหนแย่เลย มีแต่ร้านอร่อยๆทั้งนั้น แม้จะไม่ได้ดูรีวิวมาก่อน ท่านนี้บอกว่า ตราบใดที่คนท้องถิ่นเยอะและคนจีนในร้านไม่มาก ก็แสดงว่าเดินเข้าไปถูกแล้ว ต่อมาครับ ฉันปักหมุดในแผนที่ไว้เลย ร้านครัวจุฬาห้าสิบ ในขณะที่ท่านนี้บอกว่า ฉันเคยไปกินแล้ว ฉันว่ารสชาติกลางๆ ชิ้นเล็ก รูปในโปสเตอร์บอกว่าชิ้นใหญ่ แต่จริงๆแล้ว ชิ้นเล็กมาก มีไข่อยู่ด้านล่าง และมีเนื้อปูด้านบนนิดหน่อย อากาศร้อนมาก ไม่มีแอร์เลย ฉันว่าหาร้านอาหารริมถนนกินดีกว่า ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ก็ไม่ต้องมาที่นี่ ชาวจีนอีกท่านบอกว่า วันนี้ไปกินมาแล้ว อย่างที่คุณบอก มันนุ่ม อร่อยมาก แต่เนื้อปูขาดนิดหน่อย แต่พอได้ชิ้น แปดสิบ ก็อร่อยไม่แพ้กัน หลังจากกินเสร็จไปหนึ่งส่วน ฉันก็กินส่วนที่สอง เพราะมันอร่อยมาก ฉันเหนื่อยมาก กินสองส่วนก็เลี่ยนนิดหน่อย บางคนในคอมเมนต์ก็บอกว่าเค็ม น่าจะเพราะว่าเติมน้ำพริกน้ำปลาที่โต๊ะ ถ้าไม่เติมอะไรก็จะหวานหน่อยๆ มาต่อกันครับ ฉันบอกได้คำเดียวว่าชามข้าวปู เนื้อปู และไข่ที่ฉันทานนั้นยอดเยี่ยมมาก ในขณะที่อีกท่านบอกว่า อันนี้ธรรมดาสุดๆ แค่ผงไข่กับเนื้อปูนิดหน่อย กินไม่คุ้มเลย แล้วเปลือกปูแปรรูปแล้วหรือยัง ซึ่งมีคนมาตอบความคิดเห็นว่า ก็ไม่แย่นะ แต่กินได้แค่ครึ่งเดียวก็หวานจนกินไม่ได้แล้ว แต่ข้าวผัดเผ็ดอร่อย ชาวจีนท่านนี้บอกว่า ฉันคิดว่ามันหวานเกินไปกินแล้วรู้สึกเลี่ยน มาต่อกันครับ เหมือนต้องไปที่นี่เลย ของหวานแบบเดียวกับลิเซอร์ ดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆ ต่อมาครับ ไม่มีเครื่องปรับอากาศและร้อนมาก ส่วนอาหารก็มันเยอะมาก ไม่อยากแนะนำให้ใครไปกิน ถ้าคิดว่าราคาถูก ขอให้รวมค่าเดินทางด้วย บอกตามตรงว่าไม่คุ้ม ท่านนี้บอกว่า ฉันกินข้าวที่ร้านอาหารในพัทยาที่มีเนื้อปูเยอะมาก มีเนื้อปูมากกว่าไข่ และราคาเพียง หนึ่งร้อยสิบ บาท มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เพิ่งได้มาลองชิมขักเนื้อปู ข้าวไข่อร่อยมาก ปัจจุบันมีเมนูอาหารจีนด้วย ช่วงบ่ายๆตอนสี่โมงครึ่ง คนยังไม่เยอะมาก แนะนำให้ไปเดินซื้อของกินเล่นๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ดี และการบริการก็ดีมาก อีกท่านครับ ฉันเพิ่งกินเสร็จบอกได้คำเดียวว่าฉันรู้สึกดีมาก ชาวจีนท่านนี้ที่เพิ่งไปทานหลังจากเห็นรีวิวได้กลับมาบอกว่า ฉันไปวันนี้มีเมนูอาหารภาษาจีนแล้ว แต่ผมว่ารสชาติยังธรรมดาอยู่ครับ มาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของชาวจีนท่านนี้ครับ ร้านนี้คนแนะนำเยอะมาก คาดว่าอีกไม่นานจะกลายเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวเข้าคิวกัน ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหน ฟังแล้วอยากไปลิ้มลองความอร่อย เสิร์ชหาร้าน ครัวจุฬา ห้าสิบ ได้เลยนะครับ เข้าซอยข้างห้างทริปเปิลวายเลี้ยวขวาตรงแยกที่สามจะเห็นหลังคาสีแดงตรงสี่แยกด้านล่าง ร้านเปิดเวลา แปดโมงเช้า ปิด หนึ่งทุ่มครับ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ